ไม่ไปสักทีอะ
เกียร์อยู่ไหนวะ
โอ้
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์เทสลาที่บอกได้ว่ามีแค่ที่เดียวในประเทศไทยเลยครับผม
ที่เดียวในประเทศมันดียังไงอะมึงบ้าปะเนี่ย
เอ้าก็ดูแบบ ยิ่งใหญ่ดูแบบไม่เหมือนใคร
แล้วรถเสียก็ต้องมานี่
ก็ ใช่
จะทำอะไรก็ต้องมานี่มึงดีตรงไหนเนี่ยมึงพูดเวอร์เพื่อ
เออว่ะผมว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็ต้องมีสักประมาณสองที่
อืม อ่าเหมือนอีเกียเปิดที่แรกในกรุงเทพที่สองนนทบุรี
ที่สาม
ที่สามน่าจะเป็นต่างจังหวัดแต่ผมจำไม่ได้แต่ที่สี่มาแล้วนะสุขุมวิท
เห็นบ้าเดี๋ยวก็อย่างนั้นแหละ
เออแต่กี่ปีเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้แดดร้อนขนาดนี้หนึ่งชวนผมมาทำอะไรครับ
<laughs> วันนี้ผมจะชวนคุณมา test drive เจ้า Tesla Model สาม Highland ตัวใหม่กันครับผม
ว้าว
Tesla Model สาม เขามีการเปลี่ยนโฉม
อ่า
อ่าจากตัวเก่าเนี่ยมาเป็นตัวใหม่ เอาต้องบอกก่อนว่าตัวเก่าเนี่ยลอง test ละเรารู้สึกว่าเราชอบ
อ่าอ่าอ่า อ
เรารู้สึกืว่าในความล้ำของมันในความอัจฉริยะของมันในยุคนั้นนะเขาแม่งสุดหวานในเรื่องของ
ม
gadget ในเรื่องของ performance ในเรื่องของหลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเนี่ยเราชอบ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยรถที่เข้ามาในไทยนะครับมันเป็นรถ
อืม
grey ส่วนใหญ่
รถ grey คือรถสีเทา
รถที่ ไม่ใช่ รถ grey คือรถที่
เอ้า
import เข้ามา
อ๋อ import เข้ามาอืม
ใช่ราคาไปสามถึงสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ย
สามสี่ล้าน
ใช่รถที่ไม่มีศูนย์บริการในไทยเลยอะ
อืม
แต่คนไทยนี่คือซื้อกันเพียบ
อ๋อใช่ใช่ผมเห็นวิ่งกันเยอะมากจริงๆ
แต่วันนี้ทางเทสลาเนี่ยก็มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการของประเทศไทยเลย
อ่า อ่าเปิดตัว
รุ่นเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึงสองล้านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคว้าได้ละแต่พอจองเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
เขาก็มีการเปลี่ยนโฉม
อ๋อ
อ่าก็เลยอยากจะขอมา test drive ว่ามันยังเป็นเทสลาที่เรารู้จักคันเดิมหรือเปล่า
อ๋อ ไปไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ test drive เจ้า Tesla Model สาม Highland ตัวใหม่ ออปชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประตูเป็นอะไรผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
อันนี้อันนี้สำหรับผมผมนะผมไม่ได้คลั่งเทสลาขนาดนั้น
ใช่ มันเนี้ยบขึ้นอืม
มันเนี้ยบขึ้นมันดูแพงขึ้นมันนุ่มขึ้น
สบายขึ้น comfort ขึ้นแต่ว่าบนความ
อืมอืมอืม comfort ขึ้นอ่ะ
comfort เรารู้สึกทั้งหมดเลยเนี่ยมันกลับรู้สึกว่ามันยังมีความดุดันอยู่อย่างมุดอย่างผมเหยียบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ พุ่งกระชากเหมือนตัวเก่าสมมติว่าจากแรงกระชากเนี่ย
อืมอืม
มันมีความ curve ที่แบบ smooth ขึ้น
อ
อืมืแต่ในความที่มันหลุดจากความ
ม
smooth ไปแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็ดึงเราดึงเราได้แบบดุดันเหมือนเดิมอยู่
อ่าแต่กลับกันที่เอ่อเอฟเฟกต์อะเบาลงผมนั่งหลังผมยังรู้สึกผมสบายขึ้นเลยผมตัวใหญ่นะผมหนักร้อยกว่าโลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณเลี้ยวเร็วๆผมมันโอเคเลยแล้วเบรกที่ผมว่าโอเคขึ้นแบบสุดๆเลยนะแล้วที่ชัดสุดช่วงล่างผมบอกตรงว่าผมไม่ได้อวยคือ
อ่า อืม
มันนุ่มจริงมันนุ่มแบบผ่านผ่านหลุมเมื่อกี้แล้วเหรอผ่านรอยต่อถนนเมื่อกี้มาแล้วเหรออย่างนี้เลยนะ
คือเราคือผมชี้ให้เบนดูเลยครับว่าเฮ้ยเนี่ยหลุมแล้วนะเป็นเหล็กเหล็กที่เขาก่อสร้างใช่ไหมเออเนี่ยจะโดนแล้วนะหนึ่งสองสาม
ความรู้สึกอย่างนี้เลยนะ อ่าอ่าอ่า เออก็แบบมันก็นิดเดียวอ่ะเออ
แต่บนความนุ่มมันไม่ได้โยนมันไม่ได้แบบนุ่มปุ๊บปุ๊บ
อ่าไม่ยวบไม่ยวบ
คือมีความแบบสปอร์ตอยู่แต่แต่ไม่รู้สึกถึงรอยต่อ
ใช่ เออ
อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของ
อืม
autopilot
autopilot อ่าอ่าเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลย
อ่า อ่า autopilot อ่ะต้องบอกว่าตัวที่เราขับอ่ะเป็น อี เอ พี ด้วยก็คือเป็นเป็นเป็น option ที่ซื้อซื้อเพิ่ม
อ่า option ที่ซื้อเพิ่มได้อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งรถอาจจะเลี้ยวเองอ่าเหมือนืเรากดไฟเลี้ยวปุ๊บรถก็จะเลี้ยวให้โดยที่มันจะมองรอบข้างว่าเลี้ยวได้ก็จะเลี้ยวได้เลยถ้าถามผมนะกับคันเก่าผมว่ามันกริบกว่าขึ้นผมว่าด้วยกล้องที่มันชัดขึ้นการจับวัตถุเริ่มไม่เสถียรขึ้นอ่ะผมว่ามันทำให้
อ ม อืม อ๋อ
ความ smooth ความแม่นยำการชะลอความอะไรมันรู้สึกว่าเราอ่ะปลอดภัยแต่ถ้าเป็นคันเก่าจะมีความแบบเสียวเบาๆอยู่แต่ก็ปลอดภัยอยู่แหละ
อืม อ่า อ่ะอ่ะ สิ่งที่ผมสงสัยเองว่าเอาอัลตราโซนิกออกไปแล้วอ่ะ มันดีขึ้นไหม
ถ้าในการ autopilot บนถนน
เออ
บนถนนเลยนะที่ลองขับรถติดๆรถไม่ติดอะไรเงี้ย
เออ
มันดีขึ้น
อ่ะมันดีขึ้นอันนี้ก็คือก็จะได้ตอบกับเพื่อนๆมันดีขึ้น
อืม มันไม่ใช่ดีขึ้นแค่การเบรกการชะลอแต่การเลี้ยวโค้งอ่ะผมว่าด้วยกล้องที่มันชัดอ่ะมันจับเส้นได้ชัด
อืม smooth ขึ้น
ความเลี้ยวโค้งมัน smooth ขึ้นแต่ว่าตอนเข้าซองจอดตอนคืนรถอะเนาะ
อ่า อ่าอ่าเนี่ยปัญหา
พอบอกให้จอดเนี่ยเราก็จอดแหละแต่ข้างหน้ายังเหลือ gap อยู่ซึ่งไม่ได้แม่นเท่าไหร่แต่ก็โอเคปลอดภัยเพราะว่ากันชนเราอะไม่ไปโดนขอบอ่ะแต่ตอนถอยหลังปุ๊บเนี่ย
อืม อ่า
มันยังบอกให้เราหยุดเลยล้อหลังเนี่ย
กระแทกแล้ว
กระแทกละปึ้งต้องบอกว่ามันยังไม่รองรับพวกการถอยจอดการ
อืมอืมอืม
summon ที่เราเรียกรถออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันยังต้องพัฒนากันต่อซึ่งผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ทำได้แต่ว่าเมื่อไหร่อีกเรื่องนึงใครที่ยังไม่เชื่อผมว่ารอไปก่อนดีกว่า
อืมอืมอืม หรือไม่ก็มาลองดูไปลอง test ได้เพราะตอนนี้เขาเปิดได้ test ได้กันแล้ว
อืม
สรุปก่อนมัน แตกต่าง กับโฉมเก่าไหมคุณลองคุณศึกษามันมามากเลยเนี่ย
อืม อืม
ผมอยากรู้จริงๆว่า วันนี้คุณจะไปต่อกับมันไหม
ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่
ไม่ไปแล้วโอเคไปสองอัน
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจากกันเลย
เอา เอาเอาไม่ไม่ไปดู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 เฉยๆ
ไม่ที่บอกว่าไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ไปต่อ
เออ อืม
บอกว่าไม่เหมือนเดิม
อืม
คนละคนกันเลยครับ
คนละคนไปเลย
คนละคนไม่ว่าจะเป็นหน้าตาความรู้สึกแต่ต้องบอกว่านิสัย
อ่า อืม
ตัวตน
อืม
ยังเป็นเทสลาอยู่อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะครับรถโมเดลใหม่เนี่ยไม่มีกั้นไฟเลี้ยว
อืม อืมอืม
ไม่มีกั้นเกียร์
อ่านี่ที่ที่คนที่คนพูดกันเยอะ
ใช้ระบบ สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันดู ใช้งานยาก
อืมอืม
ไอเกียร์ไม่เท่าไหร่ไฟเลี้ยวเนี่ยใช้ยาก
อ่าใช้ยาก
รู้สึกเลยว่าใช้ยากแต่ว่า
อืม
ถ้าเราใช้มันได้ เราจะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
อ่า
ที่ไม่ได้ใช้รถแบบเดิมหมายถึงว่ารถแบบเดิมผมก็ขับได้อยู่
อ่าอ่า อืม
แต่รถแบบนี้ผมจะได้ประสบการณ์ที่คนอื่นไม่เคยสัมผัสกับรถคันนี้
อืมอืม
เนี่ยแหละคือตัวตนของเทสลาที่ไม่เปลี่ยนไป
อืม
คือความให้เราได้จับอะไรใหม่ๆก่อนจะเป็น
อ่า
iPhone ตัวแรกเนี่ย
อืมอืม
เบนใช้ hard button มาก่อนแน่นอนปุ่มกด BlackBerry อย่างเงี้ยปุ่มอย่างเยอะเลยก่อน
อ่า อ่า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 อืม
BlackBerry ก็เป็นพวกโนเกียอะไรที่มันมีปุ่มกดเราจะใช้
อ่า
hard button มาตลอดวันที่
ใช่
iPhone เปิดตัวแรกที่ไม่มี
เป็นทัชสกรีน
ที่ไม่มี hard button แล้วอ่ะ
อ่า
เออเฮ้ยมันกลับรู้สึกว่า มันเป็นการเปลี่ยนโลก
หลายๆคนพูดว่าอะไร เพื่อไม่เห็นจะดีเลยกดปุ่มถนัดกว่านู่นนี่นั่นผมว่าก็ไม่ต่างกับวันนี้นะ
อ่า อ่า คิดว่าละกันผมผมไม่อยากฟันธงว่าไม่ต่างกับวันนี้แต่เรามองว่า
อ่าอ่าอ่า หรอแต่ผมก็รู้สึกงั้นจริง
นี่คือรถเพื่ออนาคตวงเล็บว่ามั้งเพราะว่าวันเนี้ยเราลองแล้วมันเปลี่ยนแปลงจากคนเก่าชัดเจนสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือเขา
อืม
take care เรามากขึ้นห่วงใยเรามากขึ้น
take care เรามากขึ้น
อ่ะอย่างเบาะอย่างเงี้ยเบาะแต่ก่อนเบาะตัวเก่าจะเป็นแค่ลมร้อน
ยังไงอ่าอ่าบอกบอก อ่า
อ่ะตัวใหม่นี่ก็เป็นลมเย็น
มาขายในบ้านเราอ่ะก็ใส่ใจเรามากขึ้น
อืมมันก็มีหลายจุดที่มันเปลี่ยนไปให้เรามากขึ้นว่าจะเป็นช่วงล่างถนนบ้านเราเป็นไงครับ
อืมอืมอืม โอ้โหเรียบเนียนกิ๊บหลุมนี้แทบไม่มี
ไม่ใช่อวยเทสลานี่อวยประเทศไทยนะครับ
ประเทศไทย มากกว่านี้ก็เรียกว่าอุกกาบาตแล้วกัน
อ่าใช่เวลาเราไปเจอรถใหม่ๆที่เข้ามาอย่างเงี้ยผมว่าบางทีมันเหมือนกับเอ่อเราเจอ สาวๆสวยๆหนุ่มหล่อๆฉับพลันน่ะแต่เราจะแต่งงานกับเขาเลยเหรอ
อ่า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 
เลยจะอยู่เขาแล้วเหรอเราลองศึกษาพฤติกรรมเขาหน่อยนึงไหมอาจจะดูจาก feedback ของคนที่เขาใช้งานมาหรือว่าศึกษาจากพื้นฐานของบริษัทเขาให้เรารู้สึกว่าอินกับเขาจริงๆแล้วเราค่อยเอาสินสอดอะไปแต่งเขาอยู่กับเราเพราะรถหนึ่งคันอะผมเชื่อว่าไม่ได้อยู่กับเราแค่ปีสองปี
อืมอืมอืม ใช่ชีวิตบางคนน่ะอยู่บนรถมากกว่าอยู่บ้านด้วยซ้ำอืมกินข้าวก็กินบนรถ
ถูกอืม อืม
นอนก็นอนบนรถ ไม่ได้เอออันนั้นก็
ไม่ได้อย่าพูดอันนั้นพูดไม่ได้
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะบนรถผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่า
อ่า อ่า เออ
แทบจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราขาดมันไม่ได้แล้วดีกว่าเพราะฉะนั้นการจะเลือกอ่ะก็ต้องดูให้ดี
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ก็ดีเป็นอะไรก็ดีนะสำหรับผมนะอย่างแบรนด์เทสลาเนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆที่ทำให้คนน่ะจากที่แบบเฮ้ยไฟฟ้าจะดีเหรอทำให้คนมามั่นใจมาใช้
อืม
มาอะไรได้ขนาดเนี้ย
ไม่อวยนะ
ไม่ได้อวยอวยที่ไหน
<laughs>
ไม่ไม่เลยฟังมารู้สึกอวยไม่มีไม่มีไม่มีวันนี้ที่มา test drive ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะมันถ่ายแต่รถที่ดูไม่ได้แต่
อืม
อีกไม่กี่วันเราจะไปรับรถกันไปลองกันจัดเต็มกันรีวิวกันแบบละเอียดยิบยิบว่าวันนั้นยังเป็นยังไงยังรู้สึกเหมือนวันนี้หรือเปล่า
โอเค
อ่ะและอย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ
ก็มีอะไรดีๆมีอะไรแบ่งปันเราก็จะมานำเสนอไม่ใช่แค่รถเทสลานะ
อืม อืมไม่ใช่เทสลานะเรา
อันนี้ส่วนตัว
ใช่อันนี้ส่วนตัวแต่เราอ่ะจะมาพูดถึงสิ่งดีๆของใกล้ตัวที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นกับพวกเรา Let's Say Bangkok
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ